ใครที่ตามข่าวตอนนี้นะครับก็จะเห็นการจัดซื้อจัดหาของกองทัพอากาศอินโดนีเซียนะครับรวมถึงกระทรวงกลาโหมอินโดนีเซียด้วย ก็เป็นการจัดซื้อจัดหาที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็เดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยเชื่อว่าใช้เงินไปหลักแสนล้านบาททีเดียวนะครับในการจัดหาแล้วก็ส่วนมากเนี่ยก็จะลงไปที่ระบบอากาศยานนะครับทั้งโดรนแล้วก็เครื่องบินขับไล่เครื่องบินขับไล่นี่คือจัดตัวเทพมาทั้ง2ตัวเลยนะครับใน ทั้งฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งยุโรป โดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากการลงนามโดรนจากตุรกีจำนวน 12 ลำแล้วเนี่ยก็ยังมีการลงนาม rafale นะครับในล็อตที่2 rafale ล็อตที่2เนี่ยก็จะเป็นการจัดหาเพิ่มเติมจากล็อตแรกจำนวน6 ลำนะครับในล็อตที่2เนี่ยก็เป็นการจัดหาอีก 18 ลำก็รวมถึง ระบบอาวุธด้วยนะครับก็รวมแล้วจะเป็นการจัดหาทั้งสิ้น 24 ลำรวมทั้ง จรวด Air to Air ด้วย เมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ย อินโดนีเซียก็เพิ่งไป ลงนาม MOU นะครับ MOU ครั้งนี้ไม่มีฉีกแน่นอนนะฮะ ไปลงนาม MOU กับสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อจัดหา F-15EX รุ่นที่ดีที่สุดนะครับอีก 24 ลำนะฮะแล้วถัดจากนั้นอีกวัน 2 วันก็ไปที่โรงงานซิคอร์สกี้นะครับลงนามจัดหา S70M นะครับรุ่น M เฮลิคอปเตอร์ S70 รุ่น M จำนวน 24 ลำนะครับซึ่งอันเนี้ย เป็นการลงนามเพื่อจัดหามาผลิตในประเทศนะครับให้บริษัทที่เป็น รัฐวิสาหกิจ ในประเทศนะครับทำการผลิตซึ่งรวมๆทั้งหมดเนี่ยเดือนนี้เดือนเดียวนะฮะเดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยอินโดนีเซียใช้เงินหลายแสนล้านนะเพราะว่าลำพังเนี่ยลองหลับตาคิดง่ายๆนะครับ rafale เนี่ยลำละราวๆสัก160ถึง180ล้านเหรียญF-15EX เนี่ยก็ลำละสักราวๆสัก140ล้านถึง160ล้านเนี่ยคือแค่คิด2ดีลเนี้ย2ออเดอร์เนี่ยก็หลายแสนล้านแล้วเรื่องรวมเฮลิคอปเตอร์อีกยังรวมโดรนอีก คืออินโดนีเซียตอนนี้จัดหนักมากนะครับแล้วก็ คนที่สนใจงานด้านความมั่นคงนะครับแล้วก็การพัฒนากองทัพของในอาเซียนเนี่ย อาจจะเขาเรียกว่าไงอาจจะจับตาอินโดนีเซียเป็นพิเศษจับตาในแง่ที่อันนี้ว่าตรงๆจับตาในแง่ที่น่าจะอิจฉากันนะครับเพราะว่ากองทัพอากาศอินโดนีเซียตอนนี้กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นกองทัพอากาศที่ดีที่สุดในอาเซียนนะครับอาจจะเป็นอันดับ2ก็เพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยอาจจะยังนำอยู่นะครับแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยมีการพัฒนามาค่อนข้างต่อเนื่องได้ยาวนานนะครับแต่อินโดนีเซียเนี่ยเพิ่งลงทุน ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้เอง แต่ว่าไม่ไกลนะครับอีกไม่ไกลการลงทุนอย่างต่อเนื่องแล้วก็การพัฒนาทั้งบุคคลการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศรวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถที่ได้จากการจัดหามาจากต่างประเทศเนี่ยจะทำให้อินโดนีเซียมีกองทัพอากาศที่ดีแล้วก็ทันสมัยครอบคลุมในการที่จะดูแลรักษาอธิปไตยของอินโดนีเซียนะครับเพราะอินโดนีเซียเป็นประเทศกว้างมาก แล้วอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยไม่ค่อยมีการลงทุนในกองทัพเท่าไหร่เพราะว่าถ้าจะว่ากันตรงๆเลยเนี่ยก็ที่ผ่านมาเนี่ยอินโดนีเซียประวัติก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในเรื่องกองทัพมีการอยู่ภายใต้อำนาจเผด็จการมีการทุจริตคอร์รัปชันรวมถึงมีการ ปัญหาต่างๆด้านการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับโดยเฉพาะในติมอร์ แล้วก็ ผ่านเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับจนในที่สุดเนี่ยเกิดการปฏิรูปการเมืองแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จนะครับจนทำให้กองทัพอินโดนีเซียเนี่ย เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาเป็นกองทัพที่อยู่กับร่องกับรอยนะครับพูดง่ายๆแล้วก็สนับสนุนระบอบประชาธิปไตย เวลาผ่านไปเนี่ยทั้งฝ่ายการเมืองแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็เริ่มมีการไว้ใจมากขึ้นรวมถึงด้วยบทบาทที่มันค่อนข้างชัดเจนเนี่ยก็ทำให้กองทัพอากาศอินโดนีเซียเนี่ยแล้วก็กองทัพอินโดนีเซียโดยรวมเนี่ย สามารถที่จะ สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ ทำให้สังคมในภาพรวมเนี่ยเห็นถึงประโยชน์แล้วก็เห็นถึง ข้อดีของการพัฒนาขีดความสามารถทางกองทัพนะครับเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย รัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยก็ต้องการที่จะสนับสนุนด้วยนะครับโดยที่รัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยต้องการมีบทบาทนำในอาเซียนนะฮะบทบาทนำของอินโดนีเซียเนี่ย ด้านหนึ่งในอาเซียนเนี่ยคือต้องการมีบทบาทนำด้านความมั่นคงนะฮะโดยการที่เหมือนกับว่า ต้องมีศักยภาพทางทหารที่เข้มแข็งเพื่อที่จะเป็นหัวหอกแล้วก็เป็นผู้นำในการรักษาความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนครับเป็นผู้นำของกลุ่มอาเซียนในด้านหนึ่งเนี่ยอินโดนีเซียก็เหมือนกับมาเลเซียเหมือนกับฟิลิปปินส์เหมือนกับเวียดนามเนี่ยที่มีปัญหากับจีนในเรื่องของทะเลจีนใต้ แล้วก็เรื่องพื้นที่ทับซ้อนต่างๆนะครับซึ่งการเสริมสร้างกำลังรบของอินโดนีเซียเนี่ยในหนึ่งก็เพื่อป้องกันแล้วก็ เตรียมไว้นะครับในกรณีที่ถ้าจะเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆแล้วก็ถ้าจะเกิดความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ขึ้นมาจริงๆในอีกในหนึ่งเนี่ยก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า อินโดนีเซียเนี่ยดูแลตัวเองได้แล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้มหาอำนาจจากภายนอกภูมิภาคหรือว่าจะเป็นมหาอำนาจที่เป็นคู่ขัดแย้งเองเนี่ยสามารถจะกดดันอินโดนีเซียได้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นแนวความคิดของอินโดนีเซียในการที่จะลงทุนพัฒนาโดยเฉพาะในประธานาธิบดีท่านปัจจุบันเนี่ย ท่านขึ้นมาเนี่ยก็จัดหนักมากนะครับพัฒนากองทัพอย่างเต็มที่ คราวนี้เราลองมาดูรายละเอียดของการพัฒนานะครับก็ชัดเจนนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่า rafale ครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็มีการจัดหา rafale ไปจำนวนทั้งสิ้น18ลำซึ่ง rafale เนี่ยเป็นการจัดหาในล็อตที่2นะครับเพราะว่าล็อตแรกเนี่ยมีการจัดหาแล้วจำนวน6ลำเมื่อรวม2ล็อตก็เป็น24ลำนะครับแต่ว่า total เนี่ย ในจำนวนที่ต้องการสูงสุดเนี่ยอินโดนีเซียต้องการราวๆ42ลำนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็น24ลำก่อนแค่นี้ ก็แสนกว่าล้านแล้วนะฮะยังค่อยๆต้องค่อยๆทำไป แต่ว่าในล็อตที่2เนี่ย ข้อสังเกตก็คือว่ามีการจัดหาระบบอาวุธขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ย ยังไม่ได้ชัดเจนมากนักว่าระบบอาวุธที่มีการจัดหาเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างนะครับแต่ว่า ก็จะเป็นระบบอาวุธที่ใช้กับ Rafale ซึ่งก็น่าจะเป็นระบบอาวุธมาตรฐานของฝรั่งเศสที่ใช้นะครับเพราะว่าคือโดยมาตรฐานของฝรั่งเศสเนี่ยเขาผลิตได้ทั้งลำอยู่แล้วแล้วก็ระบบอาวุธเนี่ยเขามีค่อนข้างครบอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ใช้กับระบบอาวุธฝรั่งเศสเนี่ยมันก็น่าจะง่ายหน่อยนะฮะ ถ้ามาดูที่ F-15EX นะครับ F-15EX เนี่ยมันก็จริงๆมีประวัตินะ F-15EX เนี่ย คล้ายๆกับประเทศไทยอย่างหนึ่งครับ indonesia ก็คือว่า indonesia เนี่ยจริงๆแล้วอยากได้ F-35 นะครับแล้วก็ไปเจรจากับ รัฐบาลสหรัฐ แต่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยแจ้งว่าไม่ขายให้นะฮะ ก็ถ้าอยากได้เนี่ยก็มี2ตัวเลือกนะครับก็คือ F-16 แล้วก็ F-15 ซึ่งฟังดูก็คล้ายๆกับเมืองไทยเลยนะครับเนี่ยกรณีเดียวกันเลยเพราะว่าเราก็อยากได้ F-35 เหมือนกันเราไปขอซื้อซึ่งเขาก็ไม่ขายให้เหมือนกันแล้วเขาก็เสนอมา2รุ่นนะครับทั้ง F-16 และ F-15 ซึ่งในกรณีไทยเนี่ยก็น่าจะเป็น F-16 แหละนะครับเราคงไม่มีปัญญาเลือก F-15 นะครับอันนี้ลืมไปได้เลยใครที่ลือกันใน TikTok หรืออะไรนะครับไม่น่าเป็นไปได้ถ้าจะได้ F-16 แต่ในกรณี indonesia นะครับได้รับการสนับสนุนแล้วก็มีพื้นที่กว้างนะครับ พื้นที่กว้างเนี่ยก็คือเราจินตนาการว่า indonesia เนี่ยจาก ฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยบินหลายชั่วโมงเลยแล้วก็ พื้นที่ที่ indonesia มีเนี่ยเป็นพื้นที่ทางน้ำค่อนข้างเยอะนะฮะดังนั้นการมีเครื่องบินขนาดใหญ่ที่มีพิสัยการบินได้ไกลเนี่ยก็มี ถือว่าเป็นความสมเหตุสมผลในแง่ของยุทธการและแง่ของการใช้งานนะครับเพราะมี2เครื่องยนต์ด้วยนะครับก็มีความปลอดภัยในการบินในทะเลเพิ่มขึ้นแล้วก็ พิสัยการบินก็ค่อนข้างไกลนะฮะแล้วก็บรรทุกอาวุธได้มาก ประกอบกับ F-15EX เนี่ย F-15EX เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย F-15 ตระกูล F-15 เนี่ยมันควรจะถูกแทนที่ด้วย F-35 นะครับถ้าวัดจากแผนของกองทัพอากาศสหรัฐที่ ร่างขึ้นนะครับตอนพัฒนา F-35 จริงๆแต่ว่า มันเกิดความล่าช้าในการพัฒนา F-35 แล้วก็คอสราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับรวมถึง F-35 ยังมีข้อจำกัดนะฮะในการบรรทุกเพราะว่าถ้าจะคงคุณสมบัติ stealth เนี่ยต้องบรรทุกอาวุธเข้าไปใน bay ใต้ลำตัวอย่างเดียว ซึ่ง bay ใต้ลำตัวเนี่ยมันก็ติดอาวุธได้ไม่มากนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ คือบวกกับแพงด้วยนะครับค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างแพงเมื่อบวกกัน2อย่างเนี่ยสหรัฐก็เลยเกิด doctrine หรือว่าเกิดหลักนิยมใหม่ขึ้นมาโดยการที่จะใช้เครื่องบินขับไล่ยุคที่5แล้วก็ยุคที่4คู่กัน โดยใช้เครื่องบินขับไล่ยุคที่5เนี่ยในการที่จะเข้ากวาดล้างแล้วก็เข้าครองอากาศนะครับรวมถึง ใช้เครื่องบินยุคที่4เนี่ยสนับสนุนนะครับเป็นเครื่องบินที่จะทำหน้าที่เป็น missile truck คำว่า missile truck คือบรรทุกอาวุธได้เยอะๆนะครับแล้วก็ใช้อาวุธได้เยอะๆซึ่งทั้งยุคที่4ยุคที่5เนี่ยก็จะสื่อสารกันตรงนี้ในภาพรวมเนี่ยก็จะเสริมการปฏิบัติงานซึ่งกันและกันนะครับมีประสิทธิภาพในระดับที่สูงแล้วก็มี เครื่องบินที่ปิดจุดอ่อนของกันและกันด้วยนะครับโดยในราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับอันนี้เป็นไอเดียของ การใช้งาน ยุคที่ 4 ยุคที่ 5 ควบคู่กัน คราวนี้ สำหรับคนที่ซื้อ F-35 ไม่ได้เนี่ยเขาก็มักจะมาดูตัวเลือก 2 อย่างนะครับถ้าไม่ Rafale ก็ F-15 แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย Rafale ก็จะคว้าไปกิน แต่ว่าในกรณีของอินโดนีเซียเนี่ยในเมื่อซื้อ Rafale แล้วนะครับเขาเหมือนกับเขาอยากแบ่งค่ายเขาอยากจะ ซื้อหลากหลายหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้หลากหลายมากแต่ว่า เป็นการที่ว่าให้เครื่องบินที่เป็นชั้นนำของเขาเนี่ยมาทั้งสองค่ายเพื่อป้องกันปัญหาในอดีตเพราะอดีตเขาเคยถูกแบนมาเป็น10 ปีจากปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอยากจะ diversify หรืออยากจะกระจายความเสี่ยงดังนั้นเนี่ยเขาก็เอาคู่เลย2อัน เมื่อรวมกับนะฮะอย่าลืมนะอินโดนีเซียเพิ่งซื้อมิราจ 2005 นะครับซึ่งเป็นมือ2จากกาตาร์12 ลำรับมอบปลายปีนี้นะฮะ อันนี้เป็น stop gap หรือว่าเป็น interim solution เพื่อที่จะเอามาบินก่อนเพิ่มขีดความสามารถรวดเร็วนะครับเพื่อที่จะรอในการที่จะรับมอบทั้ง Rafale ทั้ง F-15EX เนี่ยเข้ามา ดังนั้นเนี่ยเมื่อมาดูในภาพรวมเนี่ย ก็จะพบว่ากองทัพอากาศอินโดนีเซียเนี่ยเป็นกองทัพอากาศที่กำลังจะมีขีดความสามารถสูง สูงมากที่สุด แห่งหนึ่งของอาเซียนเลยนะครับ นับ เราลองนับเฉพาะที่เซ็นแล้วนะฮะ ตอนนี้มี Rafale 24 ลำนะครับ มี F-15EX จริงๆมันก็ยังไม่ถึงขั้นเซ็นสัญญาครับเป็น MOU แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะหลุดนะฮะก็รวมกันแล้วเนี่ย24 ลำ 48 ลำแล้วนะครับของเทพ 48 ลำเนี่ยรุ่นนี้ทันสมัยกว่าที่สิงคโปร์มีครับว่าจะซื้อที่หลังนะฮะ แล้วก็ถ้าไปดู F-16 เนี่ยเขาทั้งของเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทั้งของมือ2ที่จัดหามาแล้วก็มาทำ MOU เนี่ย MOU ก็อันนี้ทำมาสักพักแล้วหลายปีแล้วครับก็รวมกันแล้วเนี่ยมีราวๆสัก30กว่าลำนะฮะ30 ลำ 30 กว่าลำ แล้วยังไม่รวมกับเครื่องบินรัสเซียที่เขายังมีอยู่ครับซึ่งก็อาจจะไม่ได้มากนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามีครับคือมีซู27กับซู30อยู่16ลำ แล้วก็อย่าลืม T50 นะครับซึ่ง T50 เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเครื่องฝึกนะครับแต่ถ้าจะเอามาติดตั้งอุปกรณ์เพื่อการรบเนี่ยมันก็พอไหวนะครับแม้ว่าอินโดนีเซียยังไม่ได้ลงทุนกับตรงนี้มากก็ตามดังนั้นเนี่ยรวมๆเนี่ยอินโดนีเซียจะมีเครื่องบินขับไล่แล้วเครื่องบินโจมตีรวมถึงเครื่องบินที่มีขีดความสามารถสูงเนี่ย100 กว่าลำเลยภายในเวลาแค่ไม่กี่ปีนับจากนี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยสามารถจะลงทุนแล้วก็สามารถที่จะ ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลได้นะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าประเทศไทยเนี่ยใครอยากให้กองทัพเนี่ยมีขีดความสามารถมีแสนยานุภาพมากแบบนี้นะครับก็ลองไปเรียนรู้นะครับไปดูสาเหตุว่าทำไมกองทัพอากาศอินโดนีเซียทำไมกองทัพอินโดนีเซียในภาพรวมเนี่ยถึงสามารถก้าวถึงจุดนี้ได้เขาปรับตัวยังไงเขามีการแก้ตัวยังไง แล้วสิ่งที่สังเกตได้นะครับชัดเจนเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากชวนดูคือว่า indonesia เนี่ยเน้นจัดหาอาวุธจากตะวันตก นะสังเกตว่าเพราะว่าตอนแรกเนี่ย indonesia เนี่ยต้องการจัดหาซู 35 นะครับเพิ่มเติมจำนวน16 ลำแต่ว่ารัฐบาล indonesia เนี่ย วิเคราะห์แล้วเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงนะครับที่จะไปโดนกฎหมายการคว่ำบาตรของสหรัฐนะครับคือกฎหมายเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่เราน่าจะเคยได้ยินชื่อนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่สหรัฐออกมาเพื่อลงเปิดโอกาสนะครับให้ รัฐบาลสหรัฐเนี่ยสามารถลงโทษประเทศที่จัดหาอาวุธจากอิหร่านจากเกาหลีเหนือแล้วก็จากรัสเซียได้ซึ่งถ้าเราเคยได้ยินเนี่ยก็จะชื่อ CAATSA นั่นเองหรือว่า Countering America Adversary Through Sanction Act นะครับ ให้อำนาจรัฐบาลสหรัฐคว่ำบาตรไม่ได้หมายความว่าบังคับให้คว่ำบาตรนะครับหมายว่า ถ้าประเทศไหนซื้ออาวุธจาก3ประเทศนี้รัฐบาลสหรัฐมีสิทธิ์คว่ำบาตรได้แต่จะคว่ำบาตรหรือไม่ก็อีกเรื่องนะครับเพราะอย่างอินเดียเนี่ยเขาไม่ได้คว่ำบาตรนะครับซื้อก็จะซื้อ ยังซื้ออาวุธรัสเซียอยู่ แต่ว่า indonesia เนี่ยคิดว่ามีความเสี่ยงเพราะว่าเขาเคยโดนคว่ำบาตรมาแล้ว ดังนั้นเขาก็เลยตัดสินใจที่จะ ไม่เอาดีกว่าตัดเลยของรัสเซียไม่เอางั้นซื้อของตะวันตกเลยก็ happy กันไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของการพัฒนากองทัพอากาศ indonesia คร่าวๆแล้วก็สั้นๆนะครับกองทัพอากาศว่าที่กองทัพอากาศอันดับ2ของภูมิภาคนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า กองทัพอากาศ indonesia จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกนะครับจะมี rafale ล็อตที่3หรือไม่นะครับหรือว่า อเมริกาเสนอ F16 มาด้วยเนี่ยไม่รู้จะเซ็น F16 อีกรอบหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ว่าน่าสนใจมากกับการพัฒนากองทัพอากาศ indonesia นะครับก็อยากให้ลองติดตามแล้วก็ศึกษาครับแม้ว่าเรากับ indonesia เนี่ยจะไม่ใช่คู่ขัดแย้งกันนะครับเป็นมิตรที่ดีต่อกันด้วยซ้ำเนี่ยการพัฒนาของกองทัพอากาศ indonesia เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อความมั่นคงของอาเซียนในภาพรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเมื่อ indonesia เนี่ยต้องการแสดงบทบาทนำแล้วก็ต้องการที่จะมีหลักประกันในการสร้างความมั่นคงนะครับในกรณีที่ต้องออกไปสู่ การปฏิบัติงานในความขัดแย้งโดยเฉพาะยิ่งในทะเลจีนใต้ครับ